เสียงปืนโคตรดังจะไป โอเครับสิ่งของไม่ผมจะเล่นกับคอม คอมมันเล่นยากอยู่แล้ว ตอนแรกผมว่าจะเล่น ไลเออร์ไม่ใช่อะไรนะจำไม่ได้แล้ว ไลเออร์หรือว่าไลโวเออน่าจะไลโว เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เป็นอะไรอะ แหม่ หน้า เป้าหมายในวันนี้คืออะไร ยิงเหรอ เริ่มหมดยิงทุกคนในนี้แหละ จังหวะนี้ จังหวะนี้แหละ ไม่หรอกรอเขาดูสิ่งนี้มันก็ดี ใครแวบๆอะ กลุ่มคนที่ได้เปรียบมาดู เฮ้ยเขาใช้ปืนอะไร อะไรแปลกๆ เอ๊ะ มันใช้สไน เฮ้ย ขอเคสคอ ขึ้นบนปี รันสเปกเตอร์ แต่ถือว่าอยากวนก่อน ผมเริ่มไม่ชอบไลโวแล้วไลโว ไม่ค่อยมัน เออใคร โหปืนแกวะ ก็ได้ ก็ได้เนี่ย What a ใครใช้ปืน 6-7 เร็วอย่าบอกว่าเขามี Robux ด้วย ได้ แค้นให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว มี snipe ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่แหละคือปืน snipe พูดเอาไม่ได้ อีน้อง เออ ยังไม่ถึงช็อตเลย เฮด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวผมตามลูกพี่ให้ ลูกพ่อยังไม่ตาย ลูกพ่อยังไม่ตาย ใครมายิงอีก อยู่นิ่งๆไว้ เอ๊ะโอ้ thank you โอ้ โอ้ระเบิดเวลา ไป เราต้องอยู่ที่สูงครับ ไม่ใช่อะไร มันอยู่จุดสูงสูง รายการนี้แหละมันจะเท่สุด ไหน ผมเล็งให้ ไม่ต้องห่วง ผมเล็งให้ อยู่นั่นอยู่นั่นเร็ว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 รัวหน่อยรัวหน่อย พูด LVKKU ขอย ขอหน่อย มานี่ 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 ผมหาย มานี่ แม่นีมุ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปอยู่ที่สูงตรงนี้แหละ ตรงนี้เหมาะดี ใช้สไนนั่นแหละดีแล้ว ไม่รู้สไนเพื่อ แต่จุดสูง ใครใช้บอมบาดิโลคอคอดิโลเมื่อกี้เหมือน ถ้าผมดูแถวๆนี้ผม เอ้ย อีบุกได้สิ เคกระดสิ ฮะ มาอัด เจ็ด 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 เอ๊ะ ตกลงคือเล่นกี่นาที งง ตกลงเล่นกี่นาที แต่อย่างอื่นคือเราต้องไปอยู่สูงสุดให้ได้ ยึดดิ ได้ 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 ถ้าอยากก็ได้ เฮ้ย หายไปไหน เอ๊ะ เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ คืออะไร มันคืออะไร ผมงง เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 นี่กี่บาท แสดงว่าผมต้องเล่นอีก9 รอบ ง่ายๆ เออใช้ตาละเร็วตาละล่าก็ได้ ไหนๆก็เรียกมาแล้วอะ ถ้าไม่มีผมทุกคนซวย แต่ถ้าเกิดว่าผมมีผมซวยกว่านี้อีกไหม มาดูกันถ้าผมตายอะนะ ทำไมผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผมไม่เด็ก เอ๊ะ เอ๊ะ ใครเป็นซอมบี้เมื่อกี้เนี่ย ฉันเอง ฮัลโหล นั่นผมฆ่าเขาบนฟ้าเลย ดูนะ ผมจะเข้าหาเขาในเฮดช็อต ผมจะตามคุณไป เดี๋ยวลุ้นเอาเอง เตะเมนู สไน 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 อะไร เราต้องไปตรงขอบริมโลกให้ได้ ภายใน3 วิ ภายใน3 วิ ภายใน3 วิ ภายใน3 นาที ภายใน3 วิ นิโก้ เราต้องปีนขึ้นไป จุดสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้ ได้ มันยิงหัวเจาะหัวเลย กระโดดเจาะ กระโดดถีบหัว มันอยู่ไหน บอกมา มันอยู่ไหน บอกมา มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน บอกมา มันอยู่ไหน อีธงแดงแดงธงฟ้าฟ้าธงเขียวเขียว ใช้ปืนกล้วยอีกแล้ว มาแล้วจ้ะ ตัวโกง <laughs> นี่ไงตัวโกง เออลืมเลยผมไม่ได้ใช้ hard ชาร์จ hard เลย โอ้มันใช้ปืนโหดผม นี่ไง ผมจะหาคนที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะ ไม่ก็อยู่ เลือดเหลือนิดเดียว เออ เออ ดีมากพวก Mr. Beast, give me some money. Mr. Beast, give me some money. Money, money, money. อ่ะ ยาก ยาก ว้า หล่นนิดหน่อย ไม่เป็นไร เราเหมือนกันก็ต้องสู้เนาะ มันเป็นอะไร มันยิงให้อัตโนมัติทำไม แถวๆนี้จะนั่งไม่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแถวๆนี้ ผมเห็นพวกเขามันอยู่นะ นั่นไงพวก นั่นไงพวก เออ